ลูกไป โอ้โห สวยมาก
จะให้เป็นหมอนเป็นผ้าห่มในวันที่เธออยากพักใจ
จะเป็นหมอนเป็นผ้าห่มในวันที่เธอจะอยากพักใจ เธอฉันอยากดู เอ็ม วี เลยอ่ะ
จะให้เป็นหมอนเป็นผ้าห่มในวันที่เธออยากพักใจ
เธอเธอตัวที่สองตัวที่สองตัวที่สองมา ไป หูแอลลี่
เป็นให้ได้ทั้งนั้นที่เธอต้องการ
ให้ดูจริงๆแค่นี้จริงๆดิกูอยากดูลูกกูซะแทบตายอ่ะ ทุกคนค่ะ และนี่คือสิ่งที่เรารอคอยนะคะมาอย่างยาวนานแล้วเราก็อยากทำมากๆนะคะสำหรับ teaser หมอนอิงนะคะ anything ก็ต้องบอกว่าเนี่ยเราจะ react เป็นตัว teaser ก่อนนะคะสำหรับน้องนูนูนูอุ้ยไฟดูดเฮียไฟดูด น้องนูนูนะคะศิลปินที่พวกเรารักมากๆ แล้วก็พวกเราทางในช่องของเราเนี่ยก็รักน้องมากๆเช่นกันวันนี้ค่ะ เราเลยจะมา react สำหรับตัว teaser ตัวนี้ ซึ่งต้องบอกว่าเขาออก teaser มาแล้วนะคะทั้งสองตัว ก่อนหน้านี้เนี่ยออกเป็นตัวพวกภาพต่างๆมา แล้วก็ออกเป็น title ของ DMDMusic มาด้วย ซึ่งเราก็ react ไปแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถที่จะไปย้อนดูได้ แต่วันนี้ค่ะ เธอเราจะได้ดูคร่าวๆของหมอนอิงแล้วว่า Mood and Tone มันออกมาเป็นยังไง แต่ต้องบอกว่า เธอมันสวยมาก คือภาพต่างๆที่ออกมา ลุคต่างๆของ NuNew ที่ออกมาคือสวยแบบสวยแบบสวยมาก อ่ะ เดี๋ยวลองดิฉันเปิดให้ดู เธอคือแบบสวยสวยแบบสวยสุดๆ สวยแบบสวยจริงๆ แล้วเราดันเป็นคนที่ชอบแบบสไตล์อุ้ยเธอทำไมปากฉันซีดขนาดนี้ แป๊บนึงนะคะทุกคน ด้วยความที่แบบ NuNew อ่ะ ด้วยความที่ NuNew อ่ะค่อนข้างจะสดใส ดังนั้นแล้วนะคะ เราต้องขออนุญาตเติมปากก่อนดู <laughs> อีดอกตะกะอะไรของหมูเนี่ย เราเลยขออนุญาตเติมปากก่อนดูก่อน เพราะว่าไม่ได้คือ NuNew สดใสมาก หน้าเราจะมาสด เนี่ยคือ เธอเอาลูกชาย ไม่ให้มาให้แม่เติมปากก่อนแป๊บนึงลูกชายคือ สดใสขนาดนี้ เติมปากก่อน เดี๋ยวลูกชายหาว่าแม่ไม่สดใส อืม ทุกคนค่ะ ลิปทองคำเปลี่ยนสี ถ้าใครจะซื้อไปซื้อใน TikTok ของดิฉันนะ ดิฉันจะได้ค่า Affiliate มา โอเค พร้อมแล้วสำหรับการ React หมอนอิง ดี เอ็ม ดี เธอน่ารักอะไรขนาดนี้อ่ะ เธอแป๊บนึงนะ เขาจะมี Press Showcase Day ด้วยหรอ วันที่ สิบเอ็ด เดือนเจ็ด แฟชั่นฮอลล์สยามพารากอนเนาะหุยแรงโกนลดโกน เธอเนี่ย โอ้โห แป๊บนึงนะฟิลเตอร์มันแกล้งลูกไปวะ ไม่เป็นไรหรอกลูกมาแม่แม่สวยลูกน่ารักจบ เนี่ยหล่อมาก ลูกสีแดงนี้คือหล่อมากโอ้ยสวยสวยสวย เนี่ย เฮ้ยแป๊บนึงดิฉันห้ามดูเนี่ยอุ้ย โอเคโอเคโอเค อุ้ยมีคนอื่นด้วยเหรอมีสองคนอีกคนคือใครอ่ะอันนี้คืออ๋อเป็นน่าจะเป็นนางเอก เอ็ม วี โอ้ยเธอมาดิฉันทนไม่ไหวแล้วสำหรับ teaser นะคะของ NuNew นะคะ DMDMusic เธอดิฉันดิฉันยังไม่ได้ดูนะเห็นไหมเห็นไหมมันยังไม่แมสไม่ขึ้นไหมฉันสัญญากับทุกคนว่าดิฉันต้องมาดูพร้อมทุกคนเต้าอ่านไปหนึ่งสองสาม เทพเจ้ามากมึงแป๊บนึงนะ สี่สามสองลูกไป โอ้โห สวยมาก แล้ว ซี จี อะไรขนาดนั้นนะครับ
จะให้เป็นหมอนเป็นผ้าห่มในวันที่เธออยากพักใจ
จะเป็นหมอนเป็นผ้าห่ม ในวันที่เธอได้พักใจ วิขอฟังอีกทีขอฟังอีกที เธอ นี่คือ คือเทวดา แล้วมันโป๊เห็นไหมเสื้อมันโป๊ลูก
จะให้เป็นหมอนเป็นผ้าห่มในวันที่เธออยากพักใจ
จะเป็นหมอนเป็นผ้าห่มในวันที่เธอจะอยากพักใจ เฮ้ยทำไมฉันคีย์ตามกันแล้วนะอยากเป็นหมอนเป็นผ้าห่มในวันที่เธอได้พักใจจบ ใส่ฉัน ชอบนะเริ่มชอบโลโก้ของNuNewมากขึ้นเรื่อยๆ เธอ เอ็ม วี ดีมาก เอ็ม วี ดี เอ้ยไม่ใช่ เอ็ม วี teaser ดีมากเธอฉันอยากดู เอ็ม วี เลยอะแต่ดิฉันยังดูไม่ได้คือมันยังไม่มาไง ดูไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆแค่นี้พอ
จะให้เป็นหมอนเป็นผ้าห่มในวันที่เธออยากพักใจ
เธอเชื่อไหม เพลงนี้จะเป็นเพลงหนึ่งเป็นเพลงที่ดิฉันต้องเปิดในช่วงเวลาที่ดิฉันแบบท้อแท้กับชีวิต ในวันที่ดิฉันแบบพบเจอกับเรื่องไม่ดีเธอแล้วหน้าปกสวยมากอะมันมีความเป็นสีรุ้งนิดๆด้วยอะเธอมันให้เราดูแค่สามสิบวิจริงหรอ มาอุ้ยเธอนี่ได้ดูเยอะมากมาเธอเธอตัวที่สองตัวที่สองตัวที่สองมาไป หู แอลลี่
เป็นให้ได้ทั้งนั้นที่เธอต้องการ
ให้ดูจริงๆแค่นี้จริงๆดิกูอยากดูลูกกูซะแทบตายอ่ะ กูอยากดูลูกกูแทบตายอ่ะมึงกูได้ดูแค่นี้จริงดิหล่อมาก โอ้ยครับ เนี่ยเราสวยอะไรขนาดนั้นน่ะ ถ่ายยังไงให้สวยขนาดเนี้ย
เป็นให้ได้ทั้งนั้นที่เธอต้องการ
จะเป็นหมอนเป็นผ้าห่มในวันที่เธอได้พักใจ เป็นให้ได้ทั้งนั้นเป็นให้ได้ทั้งนั้นอะไรวะ เป็น
ทั้งนั้นที่เธอต้องการ
เป็นให้ได้ทั้งนั้นที่เธอต้องการจะเป็นหมอนเป็นผ้าห่มในวันที่เธอได้พักใจ มันเป็นหมอนให้แม่เธอลูกถ้าหนูจะขนาดเนี้ย แล้วคือเขาพาแอลลี่ไปเที่ยวหรอเหมือนเป็น feel นี่ปะ feel แบบ ฉันนึกถึงไอ้นี่เลยอะอลาดินอะคือแบบพาขึ้นพรมอะพิเศษแต่ว่าสุดท้ายพาไปพายเรือซึ่งก็จะผสมกับเรื่องไอ้นี่ไปนิดนึงเรือที่ไอ้ที่ไปพายเรือไปพายเรือที่ไหนกันนะ ที่เรื่องอะไรอะ I wanna be what the people ไม่ใช่อะ เออใช่ เอ้ยไม่ใช่ เพลงอะไรที่มันพายพาไปพายเรือนะ ที่มันไปพายเรือแล้วมีเออใช่แอเรียล เออใช่แอเรียลพาไปพายเรือแต่ว่าก็ลูกก็ลูกไปร้องเพลงมาให้เขาไงครับและลูกก็เพิ่งร้องเพลงกับ แอลลี่ น้องแอลลี่ มาทีละช็อตทีละช็อตทีละช็อตเติมเต็มความสุขความสุขนะคะ ครับหล่อ โอ้โห สวยอะไรขนาดนี้ โอ้โห
เป็นให้ได้ทั้งนั้นที่เธอต้องการ
เป็นให้ได้ทั้งนั้นที่เธอต้องการ จะเป็นหมอนเป็นผ้าห่มในวันที่เธอได้พักใจแล้วลูกไส้หมกเขาเยอะอุ้ยไส้หมกเขาเลิศเนาะ เอ้ยเป็นเรือกระดาษเรือละกระดาษ
เป็นให้ได้ทั้งนั้นที่เธอต้องการ
ทั้งนั้นที่เธอเป็นการ เธอเป็นหมอนเป็นผ้าห่มดีดีดีสุดๆเติมเต็มชีวิตสุดๆทำให้ชีวิตมีสีสัน เนาะใช่ไหมครับ เนาะใช่ไหมครับเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาไลฟ์ดีกว่า วันนี้ตอนสักห้าโมงเย็นห้าโมงครึ่งเดี๋ยวดิฉันขึ้นไลฟ์แล้วก็เพื่อที่จะรอเพลงหมอนอิง Anything ของน้อง NuNew แล้วก็ไลฟ์สดไปพร้อมๆกัน แล้วก็ให้ทุกคนขึ้นมาแบบมาคอมเมนต์ด้วยกันวันนี้เรามีนัดกันนะคะห้าโมงครึ่งเราจะมาดูสดๆพร้อมกันที่นี่หรือว่าทุกคนจะไปดูกันก่อนก็ได้แต่ดิฉันจะไลฟ์รอให้ทุกคนเข้ามาดูด้วยกันด้วย ช่วงประมาณสักห้าโมงครึ่งขึ้นไลฟ์รอ premiere วิดีโอของ DMDMusic นะคะ แล้วก็มาดูกันสำหรับเพลงซิงเกิลแรกนะคะ ที่เป็นซิงเกิลอัลบั้มแรกของNuNewในนามของ DMDMusic กันนะคะ แล้วก็มาหวีดด้วยกันมาพูดคุยกันนะคะ ในวันนี้ตอนเย็น แล้วก็มาเติมเต็มความสุข กับลูกชายผู้เป็นหมอนอิงให้กับทุกคน ต้องบอกนะคะ ต้องบอก ต้องบอกจริงๆว่าทุกวันนี้เรา เราเสพทวิตเยอะขึ้นจากคนที่ไม่ค่อยได้เล่น Twitter นั่นเป็นเพราะNuNewนะ เรา เรา เราเสพโมเมนต์ในการที่เราอ่ะเก็บรูปต่างๆของNuNewอ่ะเข้าโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ไปเจอหลายๆคอนเทนต์หรือว่าหลายๆสังคมที่ ที่เราไปเจอใน ใน ใน Twitter ของNuNewอ่ะ มันทำให้เราได้เห็น ว่า คนที่รักNuNewอ่ะน่ารักเนาะ ล่าสุดไปเจอ ยายคนหนึ่งอ่ะที่แบบ รักNuNewมาก แล้วก็จะต้องดูNuNewทุกวัน แล้วก็ติดรูปNuNewสะสมภาพNuNewอะไรต่างๆอย่างเงี้ย เธอเราเข้าใจคำว่าการที่เรามีคนที่เรารักที่สุดเป็นศิลปินแล้วอะเขาสามารถขับเคลื่อนชีวิตเราได้จริงๆเนาะ เขามีผลต่อหัวใจกับ ใครหลายๆคนมากๆ ซึ่งคุณยายคนนั้นอะ เราอยากเจอยายมากเลยอะเอาจริงๆ แล้วเราก็อยากเจอให้ยายไปเจอNuNewจริงๆด้วย เราว่าน่าจะเป็นความรู้สึกดีๆ น่าจะเป็นโมเมนต์ดีๆ ที่ ทำให้แบบยายมีความสุขได้ จริงๆอะไรเงี้ย ซึ่ง ยิ่งรู้จักNuNew ยิ่งรู้จักคนที่รักNuNewมากขึ้นเท่าไหร่ หรือว่าลองไปสังเกตจากคอมเมนต์ที่แบบในช่อง YouTube เราก็ได้ เราจะบอกว่า เออ ทำไมคนที่รักNuNewถึงแบบ คอมเมนต์ได้น่ารักขนาดนี้ หรือว่าทุกคนแบบให้ความสนใจกับคลิปเราเองที่เราเป็นคนแบบชอบNuNewด้วยเช่นกันอะไรเงี้ย ทุกคนมาพิมพ์แบบน้องน่ารักมาก พี่ต้องดูอันนี้นะคะ พี่ตามไปดูอันนี้สิ อันนี้น้องน่ารักมากอะไรเงี้ย เพราะเราเป็นแบบเป็นติ่งที่เพิ่งมาติ่งน้องอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องบอกว่า อืม เป็น เป็นความรู้สึกใหม่ๆดีที่ ที่เรา เราได้ support เขา แล้วก็ เขาเริ่มมีผลกับหัวใจเรามากขึ้นเรื่อยๆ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 จนเราอยากจะ support ทุกๆอย่างทั้งผลงาน แล้วก็สิ่งที่เขาปล่อยมาให้พวกเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณลูกชายนะคะ แล้วก็ล่าสุดได้เห็นทวีตNuNewเหมือนกันว่าวันนี้เป็นวันที่ตื่นเต้นสำหรับเขา ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แฟนคลับทุกคนนะคะ ที่แบบปั่นทวีตกันหรือว่าปั่นเทรนด์อะไรเงี้ยกัน ก็ขอให้ทุกคนแบบ ทำให้สำเร็จ แล้วก็เพื่อคนที่เรารักเดี๋ยวเราจะไปช่วยปั่นกันด้วยนะคะ หลังจากที่ เราดูเพลงนี้กันจนจบแล้วนะคะ แล้วเราจะไปช่วยปั่นได้อย่างแน่นอน แล้วก็ในฐานะที่เขาเป็นศิลปินที่ ที่น่ารักขนาดเนี้ย เราก็อยากให้ ให้ให้ความรู้สึกดีๆเหล่านี้หรือว่าสิ่งที่แฟนคลับทำให้เนี่ยส่งต่อไปถึงเขาด้วยเช่นกัน และทำให้เขาว่าก็มีความสุขกับงานที่เขาทำแล้วก็สิ่งที่เขารักนะคะ ดีใจที่ได้มาเจอกันนะคะสำหรับใครหลายคนที่เป็นแบบติ่งน้องNuNewเหมือนกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของพวกเรา ขอให้วันนี้เป็นวันที่พิเศษสำหรับทุกๆคน แล้วก็ขอให้สิ่งที่ดูมันดีนะคะ หรือว่า DMDMusic ทำขึ้นมา support น้อง ขอให้ปังปังปังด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 ังขึ้นไปเรื่อยๆ Congratulations สำหรับแสงระวีด้วย หนึ่ง ล้าน M เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พวกเราทำสำเร็จแล้ว แล้วก็หน้าปกก็แกล้งพวกเราพอสมควร ตอนแรกดิฉันคิดว่าต้องมีซีนจุ๊บละ ก็ไม่ได้จุ๊บนะคะ มา มาเจอกันนะคะสำหรับไลฟ์เย็นนี้ เจอกันห้าโมงครึ่งนะคะ บ๊ายบาย
You're listening to ที่สุด Official.